ฉันไม่ได้รักเธอ ฉันเอากับเธอแก้เหงาเท่านั้นแหละ
มึงนี่มันร่านจริงๆวิ่งไปนอนแบให้ผู้ชายเขาเอาจนท้อง
ฉันมีทั้งเงินแกก็ได้แค่ตัวเท่านั้นแหละ
ฆ่ามัน
ผู้หญิงอย่างคุณก็ทำได้แค่นี้แหละนะใช้ร่างกายถ้าคุณอยากแก้แค้นต้องเชื่อฟังผม
นอนกับผู้ชายเพื่ออำนาจเพื่อเงินยอมให้ผู้ชายเอาทั้งที่ไม่ได้รัก
ถ้าชีวิตพิทูลกับอีนั่นมันไม่พังฉันไม่มีวันยอม
ความอยากไม่เลือกของคุณมันจะทำให้ชื่อเสียงของเราพัง
คนที่นอนแบให้ฉันเอาก็คือผู้หญิงใจง่ายอย่างเธอ
พ่อของแกไข่แกไว้แล้วมันก็ทิ้งแกไปแกมันคือตัวแทนความร่านของฉัน
พี่จะอยู่ข้างสอนเสมอ
ฉันชอบหน้าแกตอนนี้จังเลยอ่ะมันดูโง่ดิ <laughs> อีหน้าโง่
คนอย่างแกมันอีร่าน
สิ่งที่พวกมันทำวันนี้พวกมันจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมานเพราะฉันฉันจะขยี้ด้วยเท้าของฉันเอง
ร่านดอกงิ้วทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีเริ่ม สี่ มกราคมนี้